วันนี้เราก็เข้าไปซ้ำในจุดเดิมนะครับเราทำในจุดนี้มา 2-3 วันแล้ววันนี้เราเข้าไปซ้ำ ก็เดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยน้องฟี่เนี่ย ได้ยินเสียงโทรศัพท์ มันเป็นเสียงโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่เวลาเราเปิดเครื่อง ยี่ห้อหนึ่งกันแล้วกันเวลาเราเปิดเครื่องเนี่ยมันจะมีเสียงดังเปิดเครื่องเนาะว่า เป็น Android ครับเป็นเครื่อง Android ได้ยินเสียงเปิดเครื่องน้องก็หยุดฟังครับเพราะว่าถามว่าทำไมหยุดฟัง ว่าใครจะมาเปิดโทรศัพท์เวลานี้ถูกไหมฮะ และยิ่งตอนเช้าเนี่ยอาสาสมัครค่อนข้างที่จะ บางตากว่าช่วงกลางคืนเพราะว่าอาสาสมัครเขาจะกลับบ้านไปนอนกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเช้าที่ค้นหาเนี่ยจะไม่ค่อยเยอะเหมือนช่วงกลางคืน ก็คิดว่ามันน่าจะไม่ได้มาจากกู้ภัยด้วยกัน นะฮะเสียง เขาก็มั่นใจว่ามันมาจากโพรงด้านล่างที่ความกว้างเดิมทีตอนแรกที่เจอเนี่ยประมาณสัก50 เซนติเมตร น้องก็ชะโงกหน้าเข้าไปดูครับน้องบอกว่า เห็นแสงไฟสีขาวนะครับที่มันอยู่ด้านล่างนะฮะข้างล่างเนี่ยมืดหมดเลยแต่มีแสงไฟสีขาว น้องก็คิดว่าตัวเองตาฝาด ก็เลยไปเรียก พี่มูลนิธิปอเต็กตึง นะฮะแล้วก็ทีมยูซา ปอเต็กตึงเขามีกล้อง ภาษาอังกฤษผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรเราเรียกว่ากล้องงูแล้วกันนะฮะเป็นกล้องงูแล้วก็เป็นสายสอดลงไปครับสอดลงไปเขาเห็น แสงไฟสีขาวที่คาดว่ามาจากสมาร์ทโฟน ตอนแรก ก็ตะโกนถามลงไปด้านล่างว่า มีใครอยู่ข้างล่างไหมมีคนรอดชีวิตไหมถ้ามีใครอยู่ข้างล่างขยับตัวให้ดูหน่อยปรากฏว่าก็ไม่มีการขยับตัวไม่มีการตะโกนตอบรับมาเพราะฉะนั้น พี่ยูซาแล้วทีมกู้ภัยก็ อนุมานว่าเขาถ้าเป็น เราคิดในทางที่ดีเนาะว่าถ้าเกิดเป็นผู้รอดชีวิตเนี่ย15 วันแล้วเขาอาจจะไม่มีแรงพูดอาจจะไม่มีแรงขยับตัวบอกเราก็ได้ ก็เลยบอกว่าถ้าเป็นคนที่อยู่ข้างล่าง ให้ปิดไฟมือถือปรากฏว่าพอพูดสิ้นเสียง บอกให้เขาปิดไฟครับแสงไฟสีขาวนั้นก็ดับลง นะฮะแล้วก็บอกเขาอีกครั้งหนึ่งบอกว่า เปิดไฟ ปิดไฟเปิดไฟปิดไฟก็คือไอ้แสงไฟเนี่ยมันดับดับปิดปิดตามคำสั่งของทีมกู้ภัยที่ไปบอกเขาครับ
ตามคำสั่ง
นะฮะทีนี้ พอมั่นใจว่าอาจจะ เรามีความหวังเนาะ คือผู้ผมเนี่ยเจอเคส สีดำมาหลายเคสแล้วบางครั้งใจมันก็ห่อเหี่ยวเราอยากจะเจอเคสสีเขียวบ้าง บางคนบอกว่าปาฏิหาริย์ไม่มีจริงแต่ว่าครั้งนี้อาจจะมีจริงก็ได้เราก็เลย พยายามจะพิสูจน์แต่ว่าถามว่าตอนนี้ เป็นคนที่รอดชีวิต 100% ไหมก็ยังไม่กล้าพูดเพราะยังไม่เห็นกับตาตัวเอง พี่ยูซาก็เอาเครื่องมือ ที่เป็นลักษณะกล้องเรดาร์ครับ เข้าไปส่องในโพรง นะฮะก็ ในกล้องเนี่ยมันก็แสดงภาพออกมาอย่างที่ส่งให้พี่นักข่าวดู มาแสดงภาพออกมา2ภาพ มี ลักษณะร่างกายมนุษย์เนี่ยนะครับอยู่ บนห่างจากพื้นดินเนี่ยนะครับลงไป1เมตรคนแรก คนที่2อยู่ลึกลงไป ประมาณ3เมตร ซึ่งถามว่าตอนนี้ พิสูจน์ได้ยังว่าเป็นสัญญาณชีพคนที่รอดชีวิตก็ยังไม่ฟันธงนะฮะแต่อยากให้เป็นคนรอดชีวิต ทีนี้ถามว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่ตอนนี้ทาง อาสาสมัคร ตอนนี้ของเราเนี่ยฮะเป็นกู้ภัยกองกำลังผสมนะฮะ กำลังช่วยกันใช้มือทั้งสองข้างเนี่ย อุปกรณ์บางอย่างเนี่ยคุ้ย เศษดินเศษหินนะครับเพราะว่าตอนนี้ด้านหลังเนี่ยเศษปูนเนี่ยมันถูกบดขยี้ด้วยเครื่องจักรพอสมควรและ มันสามารถที่จะใช้แรงคนเนี่ยพอที่จะหยิบออกมาใช้โดยใช้มือได้นะครับก็ใช้มือแล้วก็ใช้ครีมเครื่องตัดถ่าง ตัดเหล็ก รอบๆข้างพยายามที่จะเปิดปากโพรงให้กว้างขึ้นให้ขนาดตัวที่กู้ภัยจะมุดลงไปได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังลงไปไม่ได้ ทำได้ตอนนี้ก็คือใช้ท่อส่งอากาศลงไปข้างด้านล่างเพื่อที่จะเติมอากาศ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนรอดชีวิตเขาคงอย่างน้อยเรายังเข้าไม่ถึงตัวเราขอเติมอากาศให้เขาได้หายใจด้านล่างนะครับตอนนี้เป็นอย่างนั้นคือเราคาดกันว่าอาจจะเป็นผู้รอดชีวิตนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ฟันธง 100%